สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก รอบลีกเฟส นัดที่ สาม คืนวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บาร์เซโลนาเอาชนะโอลิมเปียกอสไป หก ประตูต่อ หนึ่ง ไครัสเสมอปาฟอส ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ นิวคาสเซิลชนะเบนฟิก้า สาม ประตูต่อ ศูนย์ พี เอส วี ถล่มชนะนาโปลี หก ประตูต่อ สอง เลเวอร์คูเซ่นแพ้เปแอสเชไป สอง ประตูต่อ เจ็ด ยูนิยงแซงซิลัวแพ้อินเตอร์มิลาน ศูนย์ ประตูต่อ สี่ โคเปเฮเกนแพ้ดอร์ทมุนด์ สอง ประตูต่อ สี่ เบียเรอัลแพ้แมนซิตี้ ศูนย์ ประตูต่อ สอง และอาร์เซนอลเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไปถึง สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ตารางคะแนนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก รอบลีกเฟสนัดที่ สาม ยังแข่งไม่ครบนะคะ แต่ทีมที่สามารถจะเก็บ สาม แต้มได้ สาม นัดรวดได้แก่อันดับที่ หนึ่ง คือเปแอสเช อันดับที่ สอง อินเตอร์มิลาน และอันดับที่ สาม อาร์เซนอลมี เก้า แต้มค่ะ ส่วนอันดับที่ สี่ ดอร์ทมุนด์ค่ะ สาม นัดมี เจ็ด แต้ม อันดับที่ ห้า แมนซิตี้ สาม นัด เจ็ด แต้ม ส่วนอันดับที่ หก บาเยิร์นมิวนิก อันดับที่ เจ็ด นิวคาสเซิล อันดับที่ แปด เรอัลมาดริด อันดับที่ เก้า บาร์เซโลนา และอันดับที่ สิบ คาราบักมีทีมละ หก แต้มค่ะ แต่ทางด้านของนิวคาสเซิลและบาร์เซโลนาลงแข่งมากกว่าทีมอื่นอยู่ หนึ่ง นัดนะคะ ขณะที่อันดับที่ สิบเอ็ด พี เอส วี สาม นัดมี สี่ แต้ม อันดับ สิบสอง สเปอร์ค่ะ สอง นัดมี สี่ แต้ม อันดับที่ สิบสาม มาร์เซย อันดับที่ สิบสี่ คลับบรูซ อันดับที่ สิบห้า สปอร์ติ้งลิสบอน อันดับที่ สิบหก แฟรงก์เฟิร์ต อันดับที่ สิบเจ็ด ลิเวอร์พูล อันดับที่ สิบแปด แอตเลติโกมาดริด อันดับที่ สิบเก้า เชลซี อันดับที่ ยี่สิบ กาลาตาซาราย อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด อตาลันตา อันดับที่ ยี่สิบสอง นาโปลี อันดับที่ ยี่สิบสาม ยูนิยงแซงซิลัว ทีมเหล่านี้มีทีมละ สาม แต้มนะคะ แต่ทางด้านของแอตเลติโกมาดริด นาโปลี และยูนิยงแซงซิลัว ลงแข่งมากกว่าทีมอื่นอยู่ หนึ่ง นัดค่ะ อันดับที่ ยี่สิบสี่ ยูเวนตุส สอง นัดมี สอง แต้ม อันดับที่ ยี่สิบห้า โบโดกลิม สอง นัด สอง แต้มนะคะ อันดับที่ ยี่สิบหก ปาฟอส สาม นัดมี สอง แต้ม อันดับที่ ยี่สิบเจ็ด เลเวอร์คูเซ่น สาม นัดมี สอง แต้ม ขณะที่อันดับที่ ยี่สิบแปด ค่ะ โมนาโกมี หนึ่ง แต้ม ซึ่งเท่ากันกับอันดับที่ ยี่สิบเก้า สลาเวียปราก อันดับที่ สามสิบ เบียเรอัล อันดับที่ สามสิบเอ็ด โคเปเฮเกน อันดับที่ สามสิบสอง โอลิมเปียกอส และอันดับที่ สามสิบสาม คือไครัตนะคะ แต่ทางด้านของโมนาโกกับสลาเวียปราก ลงแข่งไปเพียงแค่ สอง นัดแล้วค่ะ ส่วนอันดับที่ สามสิบสี่ เบนฟิก้า อันดับ สามสิบห้า แอตเลติกบิลเบา และอันดับ สามสิบหก อาแจ็กซ์ ยังไม่มีแต้มนะคะ ไปดูกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก รอบลีกเฟส นัดที่สาม คืนวันพุธที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีลงแข่งสองคู่นะคะ แอตเลติกบิลเบาพบกับคาราบัก กาลาตาซารายพบโบโดกลิม ส่วนคู่ซึ่งจะลงทำการแข่งขันเวลา สองนาฬิกา เชลซีพบอาแจ็กซ์ เรอัลมาดริดพบยูเวนตุส สปอร์ติ้งลิสบอนพบกับมาร์เซย โมนาโกพบสเปอร์ อาตาลันตาพบสลาเวียปราก แฟรงก์เฟิร์ตพบลิเวอร์พูล และบาเยิร์นมิวนิกพบคลับบรูซ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันและข่าวสารความเคลื่อนไหว ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ